ตอนนี้ 10 โมงเช้า 23 นาที ได้เวลาที่เราจะพักฟังเพลงนำคนฟังเข้าสู่ช่วงนี้ค่ะ ช่วง Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลย จังหวัดสงขลาขอเชิญชวนประชาชนชาวสงขลาร่วมใส่เสื้อเหลืองเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวิจัยนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการแพทย์ณคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์และเปิดอาคารที่ทำการศาลแขวงสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาในวันพรุ่งนี้ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 16 น.เป็นต้นไปค่ะ
สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM โทร 074-243-444 081-957-6644